เมนูง่ายๆบ้านๆของเรานะคะ ซุปมะเขือเปราะ แม่แนนได้มะเขือเปราะมาจากนานะคะ เก็บเอามาล้างแล้วก็หลังจากนั้นก็ พอน้ำเดือดอะค่ะ เอาไปต้มในน้ำเดือดๆ เติมพริกลงไปค่ะ เอาพริกลงไปต้มด้วยนะ แม่แนนใช้พริกจินดาแดง จากนั้นก็เติมน้ำปลาร้าเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ตักพริกที่เราไปต้มอะค่ะ ก็เอามาโขลกรวมกัน ตามด้วยเนื้อปลาทูค่ะ โขลกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มะเขือเปราะค่ะ นางเอกของเราที่เอาไปต้มอะค่ะ จน เนื้อน้องนิ่มแล้วก็สุกแล้วอะค่ะ แล้วก็โขลกส่วนผสมทั้งหมดอะค่ะ ให้เข้ากัน ปกติถ้ามีเวลานะคะ พริกนี่แนะนำให้เอาไปย่างไฟค่ะ มันจะหอมกว่า แต่นี้แม่แนนไม่มีเวลาเนาะ เราก็เอามาต้มรวมกันมันก็ใช้ได้ค่ะ พอโขลกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเสร็จนะคะ แล้วก็มาปรุงรสด้วย ผงชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลาค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบนะคะ เมนูนี้ง่ายๆค่ะ มีประโยชน์แล้วก็ อร่อยด้วย จากนั้นก็ตักใส่จานเลยจ้า แม่แนนจะลวกผักรอไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีถั่วพูสดๆที่เก็บมาค่ะ ที่ไปพาเด็กๆไปเก็บที่นามา โรยด้วยใบสะระแหน่นะคะ แล้วก็หอมแขกค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบ แค่นี้เราก็ได้ซุปมะเขือแซ่บๆแล้วจ้ะ นี่ไงคะ น่าทานไหม กินกับผักสดๆ แล้วก็ผักลวกเลย